พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมเยเรมีย์บทที่ 18 ข้อที่ 12 บันทึกว่า แต่เขาทั้งหลายกล่าวว่า เหลวไหล เราจะดำเนินตามแผนงานของเราเอง และต่างจะทำตามความดื้อดึงแห่งจิตใจชั่วของตน ข้อคิดจากพระวจนะ สิ่งที่เป็นภัยแก่ตัว 1. การมองว่าคำตักเตือนจากพระเจ้าเป็นเรื่องเหลวไหล เรื่องฝ่ายวิญญาณเป็นเรื่องเหลวไหล เรื่องพระเจ้า เรื่องมารซาตาน เรื่องความดี เรื่องความชั่ว เรื่องสวรรค์ หรือเรื่องนรกเป็นเรื่องเหลวไหล 2. การดำเนินตามความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ ขาดการปรึกษาพระเจ้า ไม่ฟังเสียงคำแนะนำ 3. การมีใจดื้อดึง ใจมักกบฏ มีพฤติกรรมของการต่อต้านมากกว่าการยอมรับ 4. การมีความชั่วในความคิดในจิตใจ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ